ค่ะสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มีพระเครื่องนะคะมาแนะนำโดยวันนี้นะคะไม้ได้บูชา พระขุนแผนพายกุมารเศรษฐีพายกุมารนะคะ เป็น พระผงนะคะของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะคะ โดยเป็นการสืบสานตำนานสายพรายกุมารนะคะ โดยหลวงปู่ทิมเนี่ยท่านได้มอบมวลสารนะคะ ไว้ให้กับหลวงพ่อคูณนะคะ และหลวงพ่อคูณก็ได้ส่งต่อให้กับหลวงพ่อทองนะคะ จึงได้ เกิดการจัดสร้างพระขุนแผนเศรษฐีพายกุมารในรุ่นนี้นะคะ โดยพระเศรษฐีพายกุมารนะคะ รุ่นนี้มีการปลุกเสกถึง2วาระด้วยกันนะคะ โดยวาระแรกนะคะเป็นวันที่3ธันวาที่ผ่านมานะคะ โดยท่านหลวงพ่อทองเนี่ยท่านได้ปลุกเสกเดี่ยวนะคะ แล้วก็มีพระอาจารย์ท่านอื่นๆร่วมปลุกเสกด้วยนะคะ แต่เมื่อวันที่8ธันวานะคะ มีการปลุกเสกใหญ่นะคะ เรียกว่าพุทธาภิเษกนะคะ มีทั้งหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะนะคะ หลวงพ่อรวยวัดมาบตะพุธนะคะ แล้วก็หลวงพ่อช้างวัดจุกเชอ นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะที่ แนะนำให้พี่ๆเก็บนะคะ เพราะว่าเป็นการปลุกเสกใหญ่แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ที่ท่านดังอยู่ในตอนนี้นะคะ มาร่วมปลุกเสกด้วยนะคะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เข้มขลังสวยงามและก็น่าเก็บนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะไมค์ก็ได้นำได้จองมานะคะ จะเป็นรายการที่2และก็ชุดกรรมการนะคะ ชุดกรรมการ รายการที่3นะคะ แล้วก็ยกลังลุ้นโชคของรุ่นนี้มาด้วยนะคะ1ลัง โดยยกลังนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันคลิปต่อไปนะคะ ในส่วนคลิปนี้เนี่ยไมค์ก็ จะมาแนะนำ เปิดรายการที่2และชุดกรรมการให้ชมนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรายการที่ไมค์เปิดไป2รายการนี้นะคะ ก็ทักเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ จะมีแบบที่ไม่แกะซีนนะคะสำหรับท่านที่อยากลุ้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะ ตามใบรายการอันนี้เดี๋ยวไมค์ขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะ เป็นเนื้อองค์ครูบูชาคุณ ตะกรุดทองคำและตะกรุดเงินนะคะ รายการที่2จำนวนการสร้างนะคะ999 องค์สำหรับรายการที่2นะคะไมค์ก็แกะเอง1นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแกะให้ชมอีก2องค์นะคะ เดี๋ยวดูรายการที่2กันก่อน รายการที่2ไม้ได้มาทั้งหมด10ลุ้นนะคะก็ มีลูกค้าเช่าไปแล้ว1ลุ้นนะคะก็จะเหลืออยู่อีก6ลุ้นถ้าลูกค้าอยากจะไปเปิดเองนะคะเดี๋ยวอีก2ลุ้นไม้ก็จะแกะให้ชมในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นกล่องของรายการที่2นะคะพระขุนแผนเศรษฐีพายกุมารนะคะชื่อรุ่น แล้วก็เป็นยันอยู่ตรงกลางพี่ๆท่านใดที่มีความรู้ในเรื่องของยันตัวนี้นะคะก็ช่วยแชร์คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะว่ายันตัวนี้เรียกว่าอะไรนะคะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นหลวงพ่อทองสุทธศิโรวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านใน นี่ด้านในก็จะอยู่ในกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นรายการที่2นะคะ เนื้อครูบูชาคุณนะคะ ปัดทองด้วยนะคะปัดทองที่เนื้อนะคะ ก็จะออกเป็นสีทองทองแบบนี้เลยตรงสังฆตินะคะก็จะมีตะกรุดนะคะตะกรุดทอง ทองคำแท้นะคะ ในตะกรุดพ่อทองท่านได้จาน ทุกองค์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะเราได้หลังแบบนะคะเป็นตะกรุดเงินทั้ง3ดอกเลยนะคะตะกรุดเงินแท้3ดอกแล้วก็มีจีวร หลวงพ่ออยู่ตรงกลางนะคะ นี่ด้านหลังแบบก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะลึกลงไปนะคะ มีแบงค์เสกด้วยนะคะเราเห็นมวลสารชัดเจนเลย ค่ะก็จะต่อคำว่าบูชาครูนะคะ สำหรับองค์นี้เราได้เลข338นะคะ นี่ สำหรับรายการที่2นะคะก็คือเรา ได้ลุ้นทั้งหน้ากากได้ลุ้น ด้านหลัง เดี๋ยวไมค์ก็จะแกะ2องค์นี้ให้ชมนะคะก็จะเหลืออีก6ลุ้นนะคะท่านใดชอบอยากลุ้นเองนะคะ ก็ทักเข้ามากันได้เลยนะคะ ซีนเดิมแบบนี้เลยนะคะจากวัด ไม่ ลุ้นไปด้วยกันเลย องค์นี้ นี่ตรงจีวรสังคติหลวงพ่อนะคะมีตอกโค้ดกิมนะคะที่แปลว่าหลวงพ่อทองนะคะโค้ดภาษาจีนเทียบกับองค์ที่แล้วเนี่ย ตรงสังคติของหลวงพ่อนะคะตะกรุดทองคำไม่ได้ตอกนะคะแต่องค์นี้พิเศษมากเลยนะคะ ได้ตอกโค้ด กิมนะคะภาษาจีนนะคะ นี่ก็จะมีรอยจานของหลวงพ่อถ้าลูกค้าสังเกตดีๆนะคะ หลวงพ่อท่านจานทุกแผ่นเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย ด้านหลังก็จะเป็นตะกรุดเงินแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเราได้หลังแบบนะคะจะลึกลงไปแบบนี้เลยมีจีวรหลวงพ่อแปะอยู่ด้วยนะคะ ตอกบูชาครูสำหรับองค์นี้เราได้เลข261นะคะ องค์ต่อไปเลยดีกว่า ต้องบอกว่ากลิ่นของมวลสารหอมมากเลยนะคะ ชมมวลสารใกล้ๆ เนื้อองค์บูชาคุณนะคะเนื้อองค์ครูบูชาคุณ ด้านหลังเป็นหลังแบบแบบนี้เลย มีจีวรแปะน่าจะรายการนี้น่าจะมีจีวรแปะข้างหลังทุกรายการ แน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวอีก6องค์เดี๋ยวลูกค้าลองไปลุ้นดูนะ อันนี้สำหรับองค์นี้เราได้เลข557นะคะเลข557ต่อโค้ดบูชาครูนะคะ จะเป็นเนื้อองค์สีน้ำเงินนะคะปาดทองนะคะสำหรับรายการที่2นะคะไมค์ก็แกะโชว์ไปทั้ง3รายการนะคะสำหรับพี่ท่านไหนที่ชอบรายการที่ไมค์เปิดไปนะคะและของรายการที่2นะคะที่2นะคะที่แกะแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามราคากันได้นะคะต้องขออนุญาตไม่แจ้งราคา ในข้อความในคอมเมนต์นะคะอยากให้ลูกค้าได้โทรมาพูดคุยกันมากกว่านะคะ ก็เหลือ6องค์นะคะให้ลูกค้าได้ไปลุ้นกันเองนะคะท่านใดสนใจก็รีบทักเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชุดกรรมการกันเลยดีกว่า นี่ก็จะเป็นชุดกรรมการนะคะชุดกรรมการเขาก็จะมา เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะลูกค้า ก็คือถ้าแกะข้างในก็คือสามารถเปิดและชมได้เลยนะคะข้างในก็จะไม่มีซีลนะคะอันนี้ไมค์ก็ จะเก็บไว้ให้สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะไปลุ้นเองนะคะสำหรับชุดกรรมการ เดี๋ยวเรามาดูว่าชุดกรรมการนะคะเราได้อะไรบ้างอันนี้จะเป็นที่ไมค์แกะแล้วนะคะให้ชมเป็นตัวอย่าง นี่จะเป็นกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะลูกค้า เป็นกล่องกำมะหยี่ใหญ่ๆแบบนี้เลย ชุดกรรมการจะได้รับพระทั้งหมดนะคะ3องค์นะคะ เดี๋ยวไมค์อ่านรายการให้ฟังนะคะสำหรับชุดกรรมการ นี่ เปิดเข้ามาเป็นแบบนี้เลยนะคะลูกค้า สวยงามมากๆถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับชุดกรรมการนะคะจะมีเนื้อผงพลายชมพูนะคะเนื้อผงพลายชมพูปิดทองฝังตะกรุดทองคำนะคะ แล้วก็องค์ที่สองจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณตะกรุดเงินคู่ฝังอัญมณีนะคะ แล้วก็องค์ที่สามเนื้อว่านมหาเสน่ห์ตะกรุดทองแดง แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นลูกอมผงเศรษฐีพายกุมารนะคะสำหรับรายการที่ไมค์กล่าวไปนะคะชุดกรรมการจัดสร้างทั้งหมด999ชุดนะคะถือว่าสร้างน้อยนะคะถ้าเทียบกับ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อทองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมทีละองค์กันเลยดีกว่านะคะ เริ่มกันที่องค์แรกนะคะ องค์แรกจะเป็นเนื้อผงพายชมพูนะคะปิดทองฝังตะกรุดทองคำนะคะอันนี้เนื้อผงพายชมพู อันนี้ก็ถือว่าเป็นชมพูอ่อนๆนะคะ ปิดทองแบบนี้ด้านหลังก็จะเป็นตะกรุดทองคำแท้แบบนี้เลยนะคะอยู่ตรงกลาง ก็จะมีหลวงพ่อทองสุทธสิโรนะคะ วัดบ้านไร่นครราชสีมานะคะ องค์นี้ก็ถ้าเป็นชุดกรรมการเขาก็จะตอกกอไก่ไว้ให้นะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นโค้ดทอทหารนะคะ สำหรับองค์นี้เราได้เลข971นะคะลูกค้า ในชุดกรรมการนะคะเลขจะไม่ใช่เลขเดียวกันทั้งหมดนะคะเราต้องลุ้นเลขอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นตะกรุดทองคำแท้เดี๋ยวให้ดูตะกรุดใกล้ๆองค์ที่สองทำไมขอดูด้านหลังก่อน องค์ที่สองอันนี้จะเป็น เนื้อผงพุทธคุณนะคะตะกรุดเงินคู่ด้านหลังฝังอัญมณีนะคะ อันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณให้ดูมวลสารดูเนื้อใกล้ๆนะคะ เนื้อผงพุทธคุณ มีอัญมณีอยู่ข้างบนนะคะตะกรุดเงินคู่แท้นะคะ ตะกรุดเงินแท้คู่ด้านข้างนะคะ สำหรับองค์นี้เราได้เลข186นะคะองค์นี้นะคะองค์ที่3จริงๆแล้วจะต้องเป็นเนื้อว่านมหาเสน่ห์ตะกรุดทองแดงนะคะแต่ว่ากล่องนี้นะคะหมายได้มาจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณตะกรุดเงินคู่ฝังอัญมณีนะคะก็คือได้รายการซ้ำมา2องค์นะคะ นี่จะเป็นองค์เป็นเนื้อเดียวกันเลยแทนจริงๆเราจะต้องได้อีกรายการหนึ่งตามใบรายการนะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ได้เนื้อ ผงพุทธคุณมาแล้วก็ฝังอัญมณีตะกรุดเงินคู่ด้วยนะคะเท่ากับว่ามีตะกรุดเงินคู่เนี่ย2องค์เลยนะคะ สำหรับรายการนี้เราได้เลข538นะคะต่อโค้ดททหารนะคะ ท่านใดชอบนะคะสนใจก็ทักเข้ามาหาไม้ได้เลยนะคะพร้อมส่งเลยนะคะ เรามาต่อที่ลูกอมผงเศรษฐีพายกุมารนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นลูกอมนะคะ ลูกอมเราได้เลข989เลขสวยด้วยนะคะ9หน้า9หลังนะคะ ต่อโค้ดททหารอันนี้เป็นลูกอมเศรษฐีพายกุมารแบบนี้เลยสำหรับอันนี้ก็จะเป็นชุดกรรมการนะคะได้รับทั้งหมด4องค์เลยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะชุดกรรมการเดี๋ยวไปให้ลูกค้านะคะได้ไปลุ้นอีก8ลุ้นนะคะเดี๋ยวนี้ไมค์ขอแกะให้ชมอีกสัก1ลุ้นนะคะ นี่เราน่าจะได้ตามใบรายการนะคะ2รายการนี้น่าจะเป็นตามใบรายการเลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยดีกว่า สำหรับเนื้อผงพายชมพูนะคะหมายได้เลข746นะคะลูกค้าต่อโคททหารแบบนี้นะคะ ตะกรุดทองคำแท้นะคะรายการนี้ชุดกรรมการ สวยงามคลาสสิกมากๆเดี๋ยวไปต่อกันที่รายการ องค์ที่2กันต่อนะคะ โอ้โห องค์นี้มวลสารเด่นชัดขึ้นมาเลยนะคะ ให้ดู เส้นเกศาหลวงพ่อเต็มเลยนะคะ องค์นี้ องค์นี้จะเป็นเนื้อว่านมหาเสน่ห์ตะกรุดทองแดงนะคะ สำหรับองค์นี้เราได้เลข720นะคะ เนื้อผงพุทธคุณ ตะกรุดเงินคู่ฝังอัญมณีนะคะสำหรับองค์นี้เราได้เลข752ให้ดูอัญมณีที่เขาฝัง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นลูกอมเศรษฐีพายกุมารนะคะ ลูกอมเศรษฐีพายกุมารเราได้เลข871นะคะ ลูกอมก็จะเป็นอีกหนึ่งรายการที่หายากนะคะเพราะว่าเขาเปิดจองออกมานะคะแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะคะ อันนี้เราได้เลข876นะคะไม่ใช่871นะ เรียงสลับด้วยนะคะ ก็ขอทวนรายการให้ฟังอีกทีนะคะ ก็จะมีเนื้อผงพายชมพูปิดทองฝังตะกรุดทองคำนะคะเนื้อผงพุทธคุณตะกรุดเงินคู่ฝังอัญมณีนะคะเนื้อว่านมหาเสน่ห์ตะกรุดทองแดงแล้วก็ลูกอมผงเศรษฐีพายกุมารนะคะลูกค้าที่สนใจชุดกรรมการก็จะได้รับทั้งหมด4รายการนี้เลยนะคะใน1กล่องนะคะโดยจะได้ไปลุ้นเพิ่มอีกทีอาจจะได้ตามใบรายการแบบนี้หรือจะเป็น เราอาจจะได้เนื้อผงพุทธคุณมา2องค์แบบนี้ก็ได้นะคะไม่มีใครทราบนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่อยากจะไปลุ้นเองนะคะมายังมีเหลือให้ลูกค้าไปลุ้นเองอีก8รายการเลย8กล่องเลยนะคะก็ทักเข้ามา หาไม้ได้เลยนะคะก็แนะนำให้ลูกค้าโทรเข้ามาดีกว่านะคะเพราะว่าจะได้ติดต่อกันเร็วขึ้นนะคะก็คลิปต่อไปนะคะเราก็จะไปเจอกับการเปิดลุ้นนะคะของรุ่นนี้นะคะเดี๋ยวเราแยกออกไปคลิปหนึ่งนะคะฝากลูกค้าติดตามด้วยนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ